สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเราจะทำการถอนเงินนะครับแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับใครที่มีความสนใจหาเงินออนไลน์หรือไม่ก็หางานออนไลน์อยู่หารายได้เสริมนะครับห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับว่าแอปนี้ยังสามารถหาเงินได้หรือไม่เชิญติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับผมนะใครที่ต้องการหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่ว่ามีแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมนะผมจะพาทุกคนนะมาหาเงินออนไลน์โดยการใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับในการหาเงินนะครับโดยที่ว่านั้นเราต้องมีแอปพลิเคชันในการรับเงินด้วยก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า True Money Wallet นะครับแอปนี้เอาไว้ในการรับเงินสดนะครับผมนะรับเงินออนไลน์ทุกคนนะตอนนี้ปัจจุบันผมมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบแปด บาท เดี๋ยวเราจะถอนที่ สองร้อย บาทนะครับผมนะก็แอปพลิเคชันที่เราจะทำการหาเงินในวันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า gogo cash นะ gogo cash นะเป็นแอปเกี่ยวกับการก้าวเดินนั่นเองแล้วก็การดูวิดีโอของ YouTube แล้วก็การทำภารกิจดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ สำหรับแอป gogo cash นั้นตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ด้วยกันหนึ่งล้านดาวน์โหลดนะครับอายุ สิบหก ปีขึ้นไปถึงแนะนำให้เล่นแล้วก็ใช้งานแอปพลิเคชัน gogo cash นะครับมีรีวิวดาวอยู่ที่ สี่จุดแปด ดาวนะครับได้คะแนนรีวิวได้ สี่จุดแปด ดาวแล้วก็รีวิวทั้งหมดนะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน รีวิวของแอปพลิเคชันนี้นะครับเราสามารถที่จะมาอ่านรีวิวได้มีทั้งหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวตามความพอใจของแต่ละคนนะครับผมนะตรงนี้เนาะ ซึ่งนะครับบางคนก็ให้ห้าดาวบางคนก็สามดาวบางคนก็หนึ่งดาวนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเขานั้นโอเคแค่ไหนกับแอปพลิเคชันเหล่านั้นนั่นเองนะครับผมนะสำหรับแอป gogo cash นะครับใครที่เล่นแอปนี้อยู่นอกจากที่ว่าเราเล่นแล้วก็นะครับเล่นง่ายนะครับได้เงินจริงนะแต่ว่าจะบอกว่าการถอนเงินนั้นคุณต้องทำภารกิจหนึ่งอย่างถ้าคุณไม่ทำจะไม่สามารถถอนเงินได้ไม่ว่าคุณจะมีเงินเป็นพันเป็นหมื่นบาทในบัญชีนะในบัญชีของ gogo cash นะคุณก็จะไม่สามารถถอนออกมาได้ซึ่งภารกิจนั้นก็คือว่าก่อนที่เราน่าจะกดถอนเงินนั้นเขาให้เราไปทำภารกิจของการ เกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับเราจะโหลดแอปพลิเคชันไหนก็ได้ของผมจะเป็นภารกิจประจำวันแล้วก็มาโหลดแอปพลิเคชันตรงนี้เนาะผมโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ซี พี โต นะครับโหลดแล้วก็ใช้งานวันนี้ดาวน์โหลดมาสมัครสมาชิกแล้วก็ใช้งานแอปนะครับพรุ่งนี้ก็เปิดแอปอีกครั้งหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ห้า นาทีแล้วก็ปิดแอปไปนะก็เงินรายได้ก็จะเข้ามาก็คือเป็นเหรียญเข้ามาเนาะพอเหรียญเข้ามาเราก็สามารถที่จะไปกดถอนเงินได้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชัน gogo cash เรามาถอนเงินกันก่อนนะครับผมทำรายได้ไปแล้ว หกพันห้าร้อย บาทเนาะเดี๋ยวจะถอนอีกสองร้อยบาทจะกลายเป็น หกพันสองร้อยห้า บาทนะครับผมนะก็ในเดือนนี้นะโอ้โหทุกคนนะถอนไป ทุกวันนะ เดือนนี้นะถอนไปทุกวันนะตั้งแต่วันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งหรือเปล่าอ่าวันที่สามทุกคนนะขออภัยนะวันที่สามเดือนมีนาคมนะวันที่สามวันที่สี่นะครับวันที่สาม หนึ่งร้อยบาทวันที่สี่ สองร้อยบาทวันที่ห้า หนึ่งร้อยบาททุกคนเห็นไหม แล้วก็นี่ทุกคนนะสองร้อยบาทสองร้อยบาททุกคนนะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะทิปการหาเงินนะให้มันได้เยอะได้เร็วนะต้องทำยังไงนะถ้าหากว่าเรานั้นนะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแน่นอนก็คือว่าเราจะไม่ได้เท่านี้นะครับเราจะกว่าที่เราจะหาคะแนนได้เยอะนะก็คือหนึ่งล้านคะแนนเท่ากับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเนาะ ถ้าเราจะถอนนะก็คือต้องหาเป็นล้านคะแนนทุกคนนะต่อวันเนาะฉะนั้นเดี๋ยวผมมีทิปนะมีทริปในการหาเงินนะครับผมนะเดี๋ยวกดรับคะแนนก่อนอ่ะกดไม่ได้ตรงนี้ทุกคนนะเอาโอเคเดี๋ยวเรามากดถอนเงินกันเลยนะสองร้อยบาทนะการถอนเงินจะใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะปกติถอนไปนั้นเงินเข้ามาใช้เวลานะไม่ไม่นานนะประมาณไม่กี่วินาทีเงินก็เข้ามาทันทีนะครับ และสามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับโอเคกดถอนเงินนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับอ่ากดยืนยันไปเลยแล้วก็นี่ทุกคนนะ submit นะครับแล้วก็รอให้ยอดเงินเข้ามานะครับนี่ผมขอเคลียร์ในส่วนของ รายการตรงนี้ก่อนนี่ทุกคนนะเงินเข้ามาทันทีนะครับประมาณ สามถึงสี่ วินาทีนะครับสาม สาม สี่ วินาทีนะผมจะเตรียมมาสามวินาทีแล้วกันเนาะสามวินาทีเงินเข้ามาทันทีนะครับการแจ้งเตือนนะแจ้งเตือนมาเลยแต่ว่าในระบบนะเขายังไม่ได้อัปเดตเลยทุกคนนะเรากดถอนไปอยู่ในคิวอยู่แต่ว่าเงินเข้ามาแต่ทุกคนน่าจะบอกว่ามันเร็วมากๆเลยในส่วนการถอนเงินตอนนี้ก็เหลือเงินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้า บาทแล้วในส่วนของในบัญชีของผมตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็นะครับเดี๋ยวเราน่าจะพาทุกคนนะครับ <coughs> ไปดูวิธีการที่ผมนั้นทำเงินได้เยอะนะ นอกจากการหารายได้แบบพื้นฐานนั่นก็คือมาที่คำว่ารางวัลใหญ่นี่ทุกคนนะแนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องการหาเงินตรงนี้ทุกคนโอ้โห พลาดเลยทุกคนนะ นี่ทุกคนนะผมมีโอกาสนะเรานะมาเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้เพื่อหาโอกาสกดความเร่งตรงนี้นะตอนนี้ผมมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสามนะเป็นรางวัลนะเราต้องสะสมให้ได้สามร้อยบาทผมเชียร์ได้ความเร่งเลยทุกคนไม่เป็นไรนอกกดเข้าไปเลยนะ กดปั๊บนะครับ <coughs> ได้มาอยู่ที่หนึ่งบาทนะกลายเป็น สองร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าหก นะดูดีๆทุกคนนะดูดีๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาทำในส่วนของเรื่องนี้ด้วยนะครับอ่าเก้าสิบสี่แล้วทุกคนนะ กดเข้าไปต่อนะ อันนี้เชิญไปห้าสิบห้าคนนะครับนี่ทุกคนเชิญห้าสิบห้าคนแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกนะอันที่จริงไม่ต้องเชิญถึงห้าสิบห้าคนหรอกนะบางทีคือมันจะได้เร็วกว่านี้นะเชิญไม่กี่คนเองตรงนี้นะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้ต้องเชิญเพื่อนนะ นี่ทุกคนนะได้แล้วสามร้อยบาททุกคนนะได้แล้วมาแล้วสามร้อยบาทนะตรงนี้นะดูดีๆนะเรากดคลิกเพื่อถอนโอกาสตรงนี้จะหายหมดนะฉะนั้นก็ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ทำกิจกรรมนี้อยู่หมั่นมาตรวจสอบนะว่าโอกาสความเร่งเรานั้นมีเท่าไหร่ถ้าถึงเรากดให้หมดเลยไม่งั้นจะเสียโอกาสทุกคนนะกดคลิกเพื่อถอนนะครับได้มาสามร้อยบาททุกคนเห็นไหมสามร้อยบาทกดยืนยันไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ Big Prize เงินรางวัลเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี้ย อ่านี่ทุกคนจากเมื่อกี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะกิจกรรมนี้สามารถทำได้ทุกเวลานะนี่ทุกคนนะเพียงแค่กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะครับกดเมื่อกี้นะปั๊บมันก็จะขึ้นยินดีด้วยรับไปสองร้อย อ่าห้าสิบบาทหรือเปล่าเมื่อกี้นะสองร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะและเราก็มีโอกาสเรากดตรงฉันดูเรามีโอกาสกดนะเร่งหนึ่งครั้งกดตรงนี้เลยนะปั๊บเลย นี่ทุกคนกดปั๊บเลยจะได้สี่สิบห้าบาททุกคนนี่กลายเป็นสองร้อยเจ็ดสิบบาทเลยนะครับ ที่เหลือนะเราก็ต้องไปหาโอกาสความเร่งโดยการเชิญเพื่อนคำว่าเชิญเพื่อนนี้นะไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเชิญเพื่อนที่เป็นเพื่อนของเราจริงๆจะไปเชิญใครก็ได้นะระบบน่าจะบอกว่าเชิญใครก็ได้นะไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องเชิญเพื่อนของเราจริงๆเนาะเราไปโพสต์ในกลุ่มทำคอนเทนต์ก็ได้แล้วแต่เรานะแต่เขาให้เวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงเราต้องทำให้สำเร็จภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้ถ้าทำสำเร็จก็รับไปเลยสามร้อยบาทเหมือนที่ผมได้รับมาทุกคนนะนี่คือ รายการของคนที่ทำสำเร็จทุกคนเห็นไหมนี่คนวันที่ยี่สิบสองนะครับอัปเดตล่าสุดเลยเยอะมากทุกคนนะฉะนั้นใครที่เห็นโอกาสเนาะให้รีบคว้าโอกาสนี้ไปได้เลยนะครับโอเคทุกคนนะก็ตามนี้เลยนี่คือกิจกรรมที่ผมแนะนำให้ทำเลยนะเพราะว่ามีโอกาสทำเงินได้เยอะผมก็ ถ้าคนสังเกตจริงๆนะเมื่อก่อนผมไม่ได้เริ่มผมไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ทีนะผมก็ทำ YouTube แหละนะผมก็ทำคอนเทนต์ลงใน YouTube แล้วผมผมไม่ได้ดูว่ามีกิจกรรมนี้อยู่นะดูสิทุกคนเมื่อก่อนถอนแค่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ไม่ได้ถอนทุกวันทีทุกคนนะ นี่เห็นไหมเมื่อก่อนนะถอนนะกว่าจะถอนก็ต้องรอหลายวันนะครับแต่พอผมมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ของเดือนสามเดือนนี้แหละนั่นเดือนมีนาคมนี้นี่เดือนนี้แหละเห็นไหมทุกคนนะ ทุกวันเลยทุกคนนะวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะอันนี้ไม่ใช่อีกนะนี่คนนะเข้าร่วมเดือนสามนะครับ ตั้งแต่วันที่สามที่ที่ผ่านมาที่ต่อกันนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าเดี๋ยวให้ดูเลยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวันนี้นะครับนี่ทุกคนนะอัปเดตแล้วว่าได้รับเงินแล้วนะครับอยากจะบอกว่าผมเห็นโอกาสนะผมก็เลยมาแนะนำโอกาสต่อให้กับเพื่อนๆของเรานะครับที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ช่องนี้อยู่นะครับผมนะก็ให้รีบนะคว้าโอกาสของเราตรงนี้ถ้าหากว่าเราสามารถถอนได้วันละสองร้อยบาทก็เดือนหนึ่งก็เป็น หกพัน บาททุกคนนะก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมเอาไว้ไปจ่ายค่าเช่าบ้านหรือไม่ก็เอาไว้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันได้เลยตรงนี้นะครับผมนะหรือเอาไว้มา ซื้อของกินของใช้ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะนี่คือวิธีที่คุณจะได้รับเงินเยอะที่สุดแล้วในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ส่วนวิธีอื่นๆอย่างเช่นการเช็คอินนะครับการดูวิดีโอนะครับ ก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้เยอะแล้วก็มันไม่ได้เร็วขนาดนี้ทุกคนนะหรือไม่ก็ในส่วนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็เหมือนกันนะครับผมต้องใช้เวลาอย่างต่ำสองวันถึงจะได้รับคะแนนมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะนะครับสรุปว่าแอปนี้นะครับถ้าคุณจะ หาเงินให้ได้เยอะจากรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือการเชิญเพื่อนนะครับหรือการแนะนำแอปพลิเคชันให้คนรู้จักนะก็เอ่อก็ไม่แปลกใจหรอกก็ไม่แปลกใจทุกคนนะที่ทำไมแอปนี้ถึงมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่หนึ่งล้านดาวน์โหลดเพราะว่าเขาทำการตลาดด้วยการ ด้วยการแจกรางวัลใหญ่ของการทำคอนเทนต์ไม่ใช่เด็กของการทำตลาดแนวประมาณว่าใครที่ไปเชิญให้คนมาดาวน์โหลดก็จะให้รางวัลนะครับผมนะมีแต่ได้กับได้คนที่เราคนที่ช่วยเขาแชร์นะครับอ่าคนคนที่เขาคนที่เขา ช่วยไอคนที่ช่วยเขานะครับแชร์อ่าคลิปแอปของเขานะก็จะได้รับในส่วนของเงินรางวัลอยู่ที่สองร้อยบาทแล้วก็เขาเองก็จะได้ user เข้ามาใช้งานแอปพลิเคชันของเขานะครับผมนะก็ win-win ทั้งสองฝ่ายเนาะประมาณนี้เลยทุกคนนะครับ วิธีอื่นก็นับก็คือการดูวิดีโอพวกนี้นับแล้วก็ รหัสเชิญของเราเองนะอย่าลืมมาเอารหัสเชิญของเราแล้วก็ให้เพื่อนของเราใส่ที่ตรงนี้นะป้อนรหัสเชิญของคุณหรือมาใส่ที่ตรงนี้นะครับ ป้อนรหัสเชิญนะจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับกดตรงนี้ไปแล้วก็ป้อนได้เลยนะครับ ดี ห้า เอ็ม บี เอ็กซ์ เอ็ม นะจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับส่วนตรงนี้เป็นเหรียญที่เขาแจกไว้นะกดเข้าไปรับได้ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม กดเข้าไปเลยนะครับอ่าเมื่อกี้ผมกดไปแล้วเนาะ อ่ารับไปอีกทุกคนนะก็อันนี้รับเหรียญไปฟรีๆนะครับผมนะโอเคทุกคนนะวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะวันนี้ก็มาอัปเดตการหารายได้ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า gogo cash เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ